สวัสดีครับท่านผู้ชมผมคมกิจพันงามกรรมการผู้จัดการบริษัทมิตรภาพเซอร์วิสกรุ๊ปนะครับวันนี้เราได้มีโอกาสเข้ามารีวิว การให้บริการของโครงการหมู่บ้านดีวาดีสี่นะครับเป็นโครงการที่สี่นะครับผมก็ขอบพระคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจบริษัทมิตรภาพได้เข้ามาดูแลงานระบบป้องกันและกำจัดปลวกนะครับตั้งแต่ฐานรากนะครับสำหรับโครงการใหม่ที่ให้ความไว้วางใจของบริษัทเรานะครับวันนี้เนี่ยเราจะได้เข้ามา อัด Soil Treatment นะครับอยู่ในโครงการหมู่บ้านนะครับเป็นโครงการที่สี่นะครับยังไงก็ขอบพระคุณลูกค้าอย่างสูงที่ให้ความไว้วางใจบริษัทเราด้วยดีตลอดมานะครับยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามชมตอนต่อไปนะครับในเรื่องของขั้นตอนวิธีการในการทำงานว่าเราจะทำกันยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับผมคมกิจพันงามครับกรรมการผู้จัดการบริษัทมิตรภาพเซอร์วิสกรุ๊ปครับวันนี้เราได้มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์ทาง โครงการหมู่บ้านนะครับโครงการที่สี่นะครับของคุณนุ่นนะครับเชิญเชิญคุณนุ่นแนะนำตัวนิดนึงแล้วกันนะครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะนุ่นนะคะวิภดารจนสิรินะคะเป็นผู้ช่วยผู้จัดผู้ช่วยของเจ้าของโครงการนะคะโครงการบ้านดีวดีนะคะตอนนี้ของโครงการเราเนี่ยเป็นโครงการที่สี่แล้วนะคะอยู่ที่ตำบลเนินพระนะคะจังหวัดระยองก็โครงการเราสามารถเข้าออกได้หลายทางนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นทางชุมชนหนองน้ำเย็นเส้นสุขุมวิทก็ได้นะคะหรือว่าจะเข้าทางในเส้นเกาะยายชาก็ได้ค่ะ
ครับผมก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณทางคุณนุ่นมากเลยนะครับที่ให้โอกาสทางบริษัทมิตรภาพเซอร์วิสกรุ๊ปเข้ามาดูแลงานระบบกำจัดปลวกนะครับในฐานรากนะครับก็เรียกว่าโครงการใส่ใจนะครับในส่วนของเรื่องกำจัดปลวกเป็นภัยเงียบนะครับปลวกไม่ได้กินปูนไม่ได้กินเหล็กครับแต่กินส่วนควบในส่วนของพวก
ค่ะ
built-in เฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับโครงการก็ได้ตระหนักในถึงระบบการป้องกันกำจัดปลวกเป็นอย่างดีก็ไม่ทราบว่าตรงนี้เนี่ยทางคุณนุ่นได้รู้จักบริษัทมิตรภาพยังไงครับผม
ค่ะก็ที่ได้รู้จักจากบริษัทนี้เนาะเพราะว่าทางพี่เจ้าของเนี่ยค่ะเขาค่อนข้างซีเรียสในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานเนาะเขาก็ให้นุ่นหาข้อมูลนุ่นก็จะ search ตาม Google หรือ Facebook ต่างๆเนี่ยค่ะซึ่งพอได้พอได้ข้อมูลแล้วเนี่ยนุ่นจะเข้าไปดูในบริข้อมูลของบริษัทเนาะว่าของแต่ละบริษัทเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ส่งให้ทางเจ้านายเนี่ยเป็นคนเลือกค่ะใช่ค่ะ
ครับผมก็ ในส่วนหนึ่งของบริษัทมิตรภาพเองเราก็มีมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชันสองพันสิบห้า นะครับบริษัทเราก็รองรับได้ทุกมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นโครงการหมู่บ้านดีๆใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นโครงการที่สี่แล้วครับที่ ได้มีต่อก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ดูแลต่อในโครงการที่ห้าที่หกต่อไปนะครับทางบริษัทเองเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับตรงนี้ไม่ทราบว่าของคุณนุ่นเองนี่ขายของเลยแล้วกันนะครับมีตอนนี้มีมีโปรโมชั่นดีๆอะไรยังไงบ้างครับของโครงการเองฮะ
ก็ ตอนนี้นะคะในว่าในในส่วนของที่เป็นให้ที่โครงการนะคะก็จะมีในเรื่องของเอาโครงการที่อีกโครงการหนึ่งก่อนเนาะอีกโครงการหนึ่งเนี่ยก็จะมีในส่วนเรื่องของถ้าจองภายในเดือนนี้ค่ะจะมีส่วนลดนะคะแต่ขออุบไว้นิดนึงว่าส่วนลดเท่าไหร่อ่าอยากรู้ต้องติดต่อทางนุ่นเข้ามาส่วนโครงการที่สี่เนี่ยค่ะเราจะเปิดขายกันในเดือนหน้านี้นะคะ
ครับผม ครับผม
ใช่ค่ะ
สนใจที่ติดต่อโครงการปรึกษาในเรื่องของการ กู้หรือว่าในการที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการเนี่ยติดต่อทางไหนได้ครับเดี๋ยวจะได้ฝากเบอร์โทรไว้อยู่ตรงใต้ด้านล่างนี่ครับเชิญเลยครับ
ค่ะ อ่า ถ้าสำหรับใครที่สนใจนะคะอยากปรึกษาเรื่องกู้ว่ากู้ได้ไหมต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่กู้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลบ้านนะคะโทรมาได้ที่นะคะศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ หก หนึ่ง หก แปด แปดค่ะติดต่อนุ่นได้เลยค่ะ
อีกสักครั้งครับผม
ค่ะเป็นเบอร์นะคะศูนย์ เก้า แปดค่ะ เก้า สี่ หก หนึ่ง หก แปด แปดค่ะ
ครับผมก็ ขอบคุณมากเลยนะครับตรงนี้หลังจากที่ได้ใช้บริการเรามานานในส่วนตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นโครงการที่สามที่สี่แล้วนะครับหลังจากได้รับบริการแล้วในส่วนตรงนี้ไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้างครับของทางบริษัทเรา
ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่ากว่าจะเลือกโครงการได้ดีกว่ากว่าจะเลือกบริษัทได้นี่คือเลือกมาหลายบริษัทมากเลยที่เลือกบริษัทนี้นะคะเพราะว่าเราเนี่ยให้เรียกว่าต้องดูแลเรื่องปลวกให้ลูกค้ายาวนานถึงสองปีเลยนะคะพอทีเนี้ยเราก็ต้องเลือกว่าบริษัทเนี่ยคือหนึ่งมีใบรับรองให้เรานะคะน้ำยาได้คุณภาพได้ตรงตามมาตรฐานไม่มีสารที่เป็นอันตรายนะคะเพราะว่าแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีเด็กเล็กมีสัตว์เลี้ยงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีพนักงานที่มีความรู้สามารถตอบคำถามเรื่องปลวกกับเราได้ตลอดเวลา
ครับผม
แล้วที่สำคัญ
ครับผม
ที่บริษัทเนี้ยมีหลายสาขาทั่วประเทศมากเลยค่ะ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ area ตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับแน่นอนครับถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็รับรองว่าเรียกใช้ได้แน่เรียกใช้ง่ายได้แน่นอนนะครับในส่วนตรงนี้ครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับก็ติดต่อ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง แปด สาม นะครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง แปด สาม เรามีสาขาพร้อมให้บริการทั่วประเทศนะครับยังไงเราก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงเดี๋ยวได้ไปดูโครงการกันในส่วนของ ที่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้นำเสนอให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณนุ่นมากนะครับที่สละเวลาเข้ามา
ได้
แนะนำเสนอโปรโมชั่นดีๆนะครับแล้วก็รีวิวในส่วนตรงนี้ให้กับทางบริษัทมิตรภาพเราครับสำหรับผมคมกิจก็ขอขอบพระคุณคุณนุ่นมากเลยนะครับผมที่ให้โอกาสบริษัทเราได้เข้ามาดูแลรับใช้ในครั้งนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับก็ต่อไปนี้ก็เป็นขั้นตอนในการผสมเคมีนะครับ โปรเซนต้าอัตราส่วนผสมหนึ่งต่อสองร้อยนะครับเวลาเราใส่เข้าไปนี่ก็จะออกข้นๆขาวๆนิดนึงนะครับ เป็นของตระกูลฟิโฟนิล หลังจากเสร็จแล้วครับเราก็จะทำการคนผสมน้ำยาให้เข้ากันก่อนนะครับ เราก็จะคนนิดนึงนะครับให้น้ำยามันเข้ากันเพราะว่ามันเป็นน้ำมันมันจะลอยอยู่ข้างบน นะฮะเราต้องคนให้มันเข้ากันก่อนหลังจากเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเข้าไปทำการซอยน้ำยานะครับ ภายในตัวโครงสร้างภายในตัวอาคารนะครับ ตารางเมตรละห้าลิตรแล้วก็สเปรย์เคลือบหน้าดินอีกทีหนึ่งสำหรับงานระบบกำจัดปลวกวางท่อในส่วนตรงนี้จะเป็นโครงการเขาติดตั้งเองนะครับทางบริษัทเราเพียงแค่เข้ามาปักอัด สารเคมีให้นะครับส่วนในการติดตั้งท่อการวางแนวท่อก็จะเป็นของโครงการ จัดการเองนะครับเรามีหน้าที่เข้ามาอัดฉีดเคมีให้เท่านั้นนะครับแล้วก็ดูแลรับประกันตามระยะเวลาสัญญา สองถึงสาม ปีนะครับที่เราจะเข้ามาดูแลให้ ครับผม ครับสวัสดีครับก็ขอบคุณ ท่านลูกค้านะครับที่ให้ความไว้วางใจบริษัทเรานะครับในส่วนของงานระบบป้องกันกำจัดปลวกด้วยดีตลอดมานะครับก็หวังเป็นหวังอย่างยิ่งนะครับที่เราจะได้ดูแลต่อในโครงการต่อๆไปในสำหรับวันนี้ก็จะ ฝากให้กับทางคุณนุ่นนะครับที่เป็นผู้ดูแลในโครงการที่ให้โอกาสทางบริษัทเราได้เข้ามาดูแลต่อในส่วนตรงนี้ครับ